โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Fast ก็อยู่กับเจ้ากองสองตัวนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นโซโบกับ Eheim นะครับ ก็เอ่อเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าฟาสเนี่ยเพิ่งเข้ามาในวงการเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงไม้น้ำต่างๆนานานะครับคำถามหนึ่งเนี่ยที่ฟาสถามตัวเองเนาะก่อนที่จะซื้อกองเนี่ย เราก็มีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงไม้น้ำเนี่ยเราควรจะซื้อกรองแบบไหนดีนะครับพอเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้นะครับฟาสก็เลยแบบนั่งหาข้อมูลเนาะนะครับแล้วฟาสก็ได้เจ้าโซโบมาใช้ก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งได้ของมาวันนี้เลยนะครับก็ตัดสินใจซื้อตัว Eheim สองสองหนึ่งห้า มานะครับก็วันนี้ฟาสก็เลยอยากจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเออราคาของเจ้าสองตัวนี้ต่างกันประมาณสักห้าเท่า สี่ถึงห้า เท่านะครับทำไมเจ้าสองตัวนี้มันถึงห่างกันขนาดนี้และตัวไหนดีกว่ากันยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเนาะว่าตอนนี้นะครับเออเจ้าตัว Eheim เนี่ยฟาสก็ยังไม่เคยได้ใช้เลยนะครับเพียงแต่ว่าที่ฟาสซื้อมาเนี่ยฟาสอ่านรีวิวจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าดู YouTube ของต่างประเทศมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัวนี้เนาะแล้วก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับก่อนอื่นเลยมาเริ่มจากจากเจ้าตัวแรกนะครับเป็นตัวที่ฟาสใช้อยู่ประจำเนาะเพราะว่าฟาสใช้กับตู้ประมาณยี่สิบสี่นิ้วนะครับซึ่งน้ำในตู้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสักหกสิบลิตรเท่านั้นเองนะครับหลักการเวลาเลือกกรองนะครับกรองนอกเนาะนะครับเอ่อถ้าสมมุติว่าเราเปิดในอินเทอร์เน็ตอ่านๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่อะก็มักจะมีเขียนบอกว่าเนี่ยให้เลือกก็เอาจำนวนน้ำในตู้นะครับคูณด้วยประมาณ ห้าถึงสิบ นะครับก็จะเป็นกรองที่แบบพอดีจริงๆคูณด้วยห้าก็ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่บางคนก็เผื่อไปถึงสิบถึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างที่ฟาสบอกไปเนาะว่าตู้ฟาสเนี่ยมันจุน้ำอยู่ประมาณหกสิบลิตรเพราะฉะนั้นคูณห้าเข้าไปหรือว่าคูณสิบเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณเอ่อสามร้อยถึงหกร้อยลิตรนะครับประมาณนี้ซึ่งเจ้าตัวซ้ายมือเนี่ยมันคือเจ้าโซโบ เอฟ แปดห้าศูนย์ ยู วี ก็คือเป็นตัวโซโบนะครับอัตราการกรองเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มี ยู วี ในตัวด้วยนะครับแต่ถามว่า ยู วี จำเป็นไหมนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไม้น้ำเนาะก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่าฟาสเห็นราคามันต่างกันแค่นิดเดียวสำหรับโซโบเนาะฟาสก็เลยซื้อแบบมี ยู วี มาละกันนะครับทีเนี้ยเอ่อเจ้าตัวเนี้ยนะครับเอามาดูก่อนเนาะว่ามันว่ามันเป็นยังไงนะครับเจ้าตัวเนี้ยคือ Eheim สองสองหนึ่งห้า นะครับซึ่ง Eheim สองสองหนึ่งห้า เนี่ยอัตราการกรองเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะอยู่แค่หกร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองเอ้าตัวนี้แพงกว่าแต่ทำไมอัตราการกรองเนี่ยมันกรองได้น้อยกว่ามอเตอร์มันเล็กกว่านะครับมันต่างกันยังไงเนาะก็เดี๋ยวฟัดเปิดให้ดูเลยละกันนะครับ ก็เจ้า Sobo เนี่ยนะครับอันนี้พอดีฟ้าถอดออกมาล้างเนาะเราก็เลยจะเอ่อได้โอกาสได้ของมาพอดีก็เลยจะเอามาทำคลิปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอด ยู วี นะครับหลักการทำงานก็คือว่าน้ำเนี่ยจะถูกดูดเข้าไปนะครับแล้วก็จะถูกปล่อยออกมาจากด้านล่างนะครับแล้วในด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็จะมีตะกร้านะครับอ่าเดี๋ยวฟ้ายกตะกร้าขึ้นมาให้ดูเนาะอ่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเสียบอยู่ในตะกร้าเป็นลักษณะแบบประมาณนี้ อ่าจริงๆมันจะเสียบอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับน้ำก็จะออกจากข้างล่างเนาะแล้วก็ไหลขึ้นมานะครับผ่านตัวพวกชั้นกรอง เดี๋ยวขออนุญาตวางอันนี้ก่อน เพื่อให้ง่ายเอาวางไว้นี่เลยละกัน อ่าโอเคนะครับก็น้ำเนี่ยนะครับจะไหลจากด้านล่างนะครับโอ้น้ำยังไหลอยู่เลยขึ้นมาด้านบนเนาะนะครับพอขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยยังไงต่อนะครับก็จะถูกเจ้ามอเตอร์นะครับซึ่งจะมีใบพัดอยู่ตรงนี้ดูดแล้วก็ปล่อยเข้าแท้งอีกทีหนึ่งนะครับก็หลักการทำงานคร่าวๆของเจ้า Sobo เป็นประมาณนี้ส่วนเจ้า Eheim เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับโดยที่น้ำเนี่ยนะครับจะเข้าจากด้านล่างเหมือนกันก็คือเข้าจากรูนี้เลยแล้วก็ผ่านพวกวัสดุกรองนะครับแล้วก็ออกด้านบนนะครับทีนี้จุดแรกเลยเนี่ยนะครับที่ฟ้าอยากจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของวัสดุนะครับอันเนี้ยจะเป็นพลาสติกแบบ แบบพลาสติกเลยอ่ะเหมือนกับ กะละมังอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าถามว่าหนาไหมก็ค่อนข้างหนาแต่ถ้ากระแทกแรงๆฟ้าว่าก็แตกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นพลาสติกจริงๆนะครับส่วนเจ้าตัว Eheim เนาะอันนี้ฟ้าก็ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะนะครับก็ฟ้าแกะให้ดูเลย เออใยกรองฟ้าเอาบางส่วนออกไปแล้วเนาะพอดีว่าฟ้าเออตอนแรกว่าจะใช้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่กลับเข้ามาเนาะหลักการก็เหมือนกันนะครับน้ำผ่านด้านล่างเข้ามาแล้วก็จะถูกมอเตอร์ดูดแล้วก็ปล่อยเข้าตู้เหมือนกันเลยนะครับอ่ะ ตัว Eheim เนี่ยราคาที่แตกต่างกันจุดแรกเลยนะครับคือเขามีแถมวัสดุกรองมาให้เรียบร้อยแล้วคือเจ้าวัสดุกรองพวกนี้นะครับเราไม่ต้องไปไปไปเอ่อเรียกว่าไปซื้อมาเพิ่มเองเนาะนะครับซึ่ง เอ่อถ้าเป็นของ Eheim เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าอย่างเจ้าตัว Substrate Pro ตัวนี้นะครับลิตรหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก เก้าร้อย หนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับก็เออจะเป็นส่วนนี้ด้วยที่ราคาสูงขึ้นมาเนาะแล้วก็อุปกรณ์วัสดุในการกรองทุกอย่างเนี่ยมันครบชุดมาหมดเลยนะครับมีใยมีอะไรทุกอย่างให้มาหมดเลยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ceramic ring ตัวนี้ซึ่ง ceramic ring หนึ่งลิตรเนี่ยนะครับถ้าราคาฟ้าดูมาไม่ผิดก็จะประมาณ ห้าหกร้อย บาทและขั้นต่ำนะครับก็จะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแค่ราคาที่มันต่างกันเนาะ เอ่อระหว่างวัสดุกรองสองตัวเนี้ยก็ก็ผิดกันเป็นเป็นพันเกือบ สองพัน แล้วนะครับอ่ะทีเนี้ยนะครับเจ้าตัว Eheim เนาะข้างล่างข้างในนะครับก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยก็อาศัยน้ำผ่านพวกใยกรองพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ดันขึ้นมาข้างบนเลยนะครับฟ้าอยากจะให้ดูเนาะอย่างที่ฟ้าบอกไปว่าเจ้าตัวเนี้ย วัสดุเนี่ยจะเหมือนกับ พลาสติกเลยอะนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยฟ้าจับดูแล้วเนี่ยมีความหนามีความแข็งมากแล้วก็ ถ้าถามฟ้าเนี่ยวัสดุฟ้าจะรู้สึกมันเหมือนกับคล้ายๆพวกไวนิลตู้ปลาที่แบบ แข็งๆเหนียวๆเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ฟ้าบอกเนาะราคาที่มันต่างกันเนี่ยมันต่างกันตรงวัสดุกรองด้วยที่เฉพาะวัสดุกรองอย่างเดียวเนี่ยมันก็ห่างกันเกือบเกือบ สองพัน แล้วอะเฉพาะสองตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับฟ้าว่าเป็นจุดที่คนเนี่ยมักจะพลาดที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่ฟ้ารู้สึกว่าอ๋อตอนที่เราซื้อมาตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันใช้ได้ดีมันใช้ได้ work เลยแหละเพียงแต่ว่าฟ้าอยากลองตัวที่มันอัปเกรดขึ้นมาประมาณนี้ละกันคือหลายๆครั้งเวลาเราอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ดูที่อัตราการไหลอัตราการไหลเพราะฉะนั้นเวลาฟ้าซื้อเจ้าตัวนี้มาฟ้าก็ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยก็ดูแค่อัตราการไหลเพียงอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้อัตราการไหลแปดร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงแต่เจ้าตัวนี้อยู่ที่หกร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมง ราคาตัวนี้ถูกกว่ากัน สามสี่ เท่าอ่า สี่ สี่ถึงห้า เท่านะครับแน่นอนว่าฟ้าก็ต้องซื้อตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนจะดีกว่าใช่ไหมนะครับแต่จุดที่ฟ้าพลาดที่ฟ้าบอกไปเนาะคือ ปริมาตรของการกรองนะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเราเห็นเนี่ยเนาะตะกร้าเนี่ยที่มันสามารถใส่วัสดุในการกรองเนี่ยมันมีอยู่แค่สองชั้นเท่านั้นเองซึ่งไอ้หนึ่งชั้นเนี่ยที่ฟ้าลองใส่แบบเต็มที่แล้วนะ เอ่อตัวนี้จะเป็น Neo Pure นะครับมีเดียเนาะใส่ได้หนึ่งลิตรต่อหนึ่งตะกร้านะครับนี่คือเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีสองตะกร้าเนี่ยแปลว่าฟ้าใส่ได้เต็มที่เนี่ยฟ้าจะใส่ได้แค่สองลิตรเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือแม็กซิมัมของมันและในขณะที่ของ Eheim เนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวถังกรองเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเทียบง่ายๆคือวัสดุกรองเนี่ยมันคือแค่ครึ่งหนึ่งของ Eheim เท่านั้นเอง นะครับ Eheim เนี่ยจะใส่ได้วัสดุกรองเนี่ยนะครับสุทธิเนี่ยอยู่ที่สี่ลิตรเพราะฉะนั้นมันต่างกันถึงสองเท่าเลยแปลว่าอะไรพอมันต่างกันถึงสองเท่าอย่างเงี้ยวิธีการที่เขาจะทำให้น้ำมันสะอาดได้ได้เร็วได้ดีเนาะเขาก็ต้องไปเพิ่มแรงที่มอเตอร์ให้มันมอเตอร์มันมีความแรงขึ้นน้ำที่ไหลผ่านการกรองเนี่ยมันจะได้มีรอบที่มากขึ้นนะครับการทำความสะอาดของน้ำเนี่ยมันก็จะได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับในขณะที่ตัวเนี้ย เอ่อความจุเนี่ยมันเยอะกว่าพื้นที่ในการกรองเนี่ยมันเยอะกว่า น้ำมันไหลผ่านรอบเดียวน้ำมันอาจจะออกมาปุ๊บสะอาดแล้วนะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยก็กรองก็เป็นการไหลเวียนเปลี่ยนถ่ายน้ำไปในขณะที่เจ้าตัวเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายรอบกว่าน้ำออกมาจะสะอาดพอพอเห็นภาพไหมครับเวลาพูดแบบนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยว่าง่ายๆนะให้เพื่อนๆนึกถึงภาพ สมมุติละกัน สมมุติว่าฟาสเนี่ยเอากระป๋องเป๊ปซี่ กระป๋องเป๊ปซี่ก็จะกระป๋องเล็กๆนะครับ ฟาสตั้งใจจะเอากระป๋องเป๊ปซี่มาทำเป็นกรองแบบแบบ Eheim ประมาณเนี้ยนะครับ แน่นอนว่าความจุแค่กระป๋องเป๊ปซี่อ่ะการที่จะให้น้ำไหลผ่านแค่รอบเดียวแล้วแบบโหน้ำออกมา น้ำที่ออกมาจากเอ่อ outflow เลยเนี่ยมันสะอาดเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถ้าฟ้าอยากจะใช้กรองแค่กระป๋องเป๊ปซี่แล้วอยากจะทำให้น้ำในตู้มันสะอาดเนี่ยฟ้าก็จะต้องไปเร่งรอบให้น้ำมันไหลผ่านได้หลายๆรอบ เพื่อที่ว่าการกรองเนี่ยมันจะได้ผ่านการกรองหลายๆรอบ ฟ้าอาจจะไปเพิ่มเอ่อเพิ่มความแรงของมอเตอร์หรือเป็นแบบสมมุตินะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงเป็น สองพัน ลิตรต่อชั่วโมงเพื่อให้น้ำมันเกิดการถ่ายเทได้ได้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเลือกซื้อกรองเนี่ยจากการดูแค่ อัตราการไหลผ่านของน้ำเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างที่ฟ้าบอกไปเนาะการกรองอันเนี้ยน้ำอาจจะต้องไหลผ่านถึงสองรอบหรือว่าสามรอบมันถึงจะสะอาดในขณะที่น้ำที่ไหลผ่าน Eheim เนี่ยนะครับรอบเดียวมันอาจจะออกมาสะอาดเลยตั้งแต่รอบแรกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ฟาสก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ละกันส่วนประสิทธิภาพหรือว่ากำลังของปั๊มเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไวฟ้าจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงเพราะว่าก็มีหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าเฮ้ยไอ้น้ำหกร้อยยี่สิบลิตรของ Eheim เนี่ย คือเขาใส่ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็คือเอาเครื่องเนี้ยไป test แล้วมันก็ได้หกร้อยยี่สิบนะครับในขณะที่ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนะครับ อาจจะใช้แค่เอ่ออาจจะเอาแค่มอเตอร์อย่างเดียวไป test นะครับว่าผลิตเอ่อว่าอัตราการไหลของน้ำเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆต้องไม่ลืมเนาะว่าตัวเนี้ยแปดร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงก็จริงแต่ว่าพอมันผ่านพวกวัสดุกองต่างๆมีเศษเอ่อเศษซากต่างๆนะครับเศษต้นไม้เศษตะกอนต่างๆมันก็จะทำให้อัตราการไหลเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้ ครั้งถัดๆไปนะครับฟาสลอง test ดูแล้วนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวฟาสจะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งละกันนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับหรือว่าเอ่อถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับไม้น้ำนะครับคือฟาสก็ยังใหม่มากๆเนาะในวงการนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับถ้าสมมุติว่าฟาสพอมีประสบการณ์นะครับฟาสก็จะเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับสำหรับในวันนี้ฟาสต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยนะครับบ๊ายบายครับ